ดีต้อนรับกลับ <laughs> เซ็งเลยตะกี้อยู่ดีอินเทอร์เน็ตผมมันก็หายไปเลยครับ เธอโดนแกงแล้วปกติ วันนี้วันเกิดหนูแหละสุขภาพแข็งแรงนะ มีสายเข้าเหรอไม่ได้สายเข้าครับอยู่ดีๆโทรศัพท์มันก็ร้อนแล้วอินเทอร์เน็ตมันก็หายไปเลย ผมก็เลย เครื่องค้าง ถ้าค้างมันคือตาเหลือก เมื่อกี้ภาพค้างรอเลยค้างตอนตาเปือดี เอาเลยตามบาย ผมลุงยาวแล้วนะคะใช่ เห็นตลอดแหละเห็นทุกวันที่ส่องกระจกเลยจับบ่อยมากด้วย พี่กชาชอบเล่นฟีฟ่าออนไลน์2021ไหมไม่ค่อยเล่นครับซื้อโทรศัพท์ใหม่พอก่อนอันนี้ใช้ได้อยู่ โดนแกงหม้อใหญ่คงจะอย่างนั้นแหละครับผมไปรอดูนะ ทำไมผมสั้นกว่าเมื่อคืนไม่สั้นครับผมแค่รวบไปข้างหลังพอดึงมามันก็จะฟาม ฟึบ อยากเห็นเล่น Identity V เพื่อนไม่ครบอะดิ ไม่ครบไม่ใช่ไม่ครบ <laughs> เพื่อนครบยังมีอยู่บ้างแต่คนไม่ครบครับผม จับบ่อยเพราะอะไร ชอบแค่นั้นเองครับ ซีรีส์เธอมีกำหนดออนยังคะ นั่นดิไม่รู้เลยครับ ซีรีส์ใกล้ลงจอยังไม่รู้เลยครับผมไม่รู้จริงๆครับผมก็อยากรู้เหมือนกันครับ พี่ประชาดู Ghost Lab ยังไม่ได้ดูครับ เล่นพระเอกเปล่าเล่นอะไรเอ่ยซีรีส์เหรอไม่น่าใช่ครับ ชาทานข้าวยัง ไม่มีอะไร ตอนต่อไป คิดถึงทีมงานสายฮา พี่ชาชอบเล่นเกมแนวไหนจริงๆเล่นในทุกแนวถ้ามีเพื่อนเล่นนะครับ โอเค ผมเข้ามาอีกรอบนึงเพราะเมื่อกี้ผมหายไปไม่ได้ลาครับ มาลาแค่นั้นเอง พี่กระชาเคยบอกจะเล่น Among Us ใช่เปล่าโหลดมาแล้วครับแล้วเล่นไปแล้วด้วยครับแต่ตอนนั้นเล่นกันประมาณตอนตีหนึ่งซึ่งคิดว่าไลฟ์ไม่มีคนดูแน่นอนก็เลยไม่ไลฟ์ ปีนี้เราจะได้เจอกันไหมผมไม่ทราบเลยครับ โอเคไปแล้วทุกคนเจอกันนะครับ เดี๋ยวไว้มีอัปเดตอีกก็จะมา แจ้งให้ทุกคนทราบอีกนะครับผม วันนี้ stream ไหมคะ น่าจะครับแต่น่าจะ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มน่าจะประมาณนั้นครับ พูดไปฉันนอนตี 3ดีไว้รอบหน้าถ้ารู้มีคนนอนดึกได้ stream พี่กระชามีเพื่อนไหมครับเย็ดเคมีครับน้อง เจอกันครับบ๊ายบายอ๋อตะกี้ขอโทษด้วยนะครับพออยู่ดีมันค้างไปผมไม่สามารถ save วิดีโอก่อนหน้านั้นไว้ให้ได้พอกดแล้วมัน error มัน save ไม่ได้ แจ้งให้ทราบก่อน บ๊ายบายเจอกันนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ ชวนหมีมาด้วยนะปวดหัว ปวดกระบาลแก๊งนี้ เฮ้ยบ๊ายบายไปแล้วไปจริงๆแล้ว แจ้งใหม่ไหม ไม่แจ้งนะครับเดี๋ยวค่อยแจ้งครับ ผมรู้ว่าทุกคนต้องไปกระจายกันจนถึง บ๊ายบาย